สวัสดีนี้หาวังนี่เราอยู่กับสิ่งซัมมาเนี่ย เกมดิกค่ายพีจีอีกแล้วนะขอนำเสนอเกมนี้เลยละกันซึ่งไม่ค่อยมีใครรีวิวหรอกว่านะว่าน่าจะเป็นของแรกๆของประเทศไทยและของโลกเลย ใช่หรือเปล่าไม่รู้อ่ะชมตัวเองไปก่อนอ่ะปรับไปก่อนเลยละกันกับทุง400 บาทวังนี้ ไป25 บาทก็น่าจะพอใจแล้วล่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้วัวด้วยแล้วกันใครผ่านไปผ่านมาเจอนะ บางคนสงสัยว่าขายว้ามาพูดก็ไม่ชักใช่พูดไม่ชัก มาแล้วก็ใครสนใจอยากเล่นเกมแบบนี้แบบไม่ต้องกลัวโดนโกงก็แอคมาเลยแล้วกันลิงก์ใต้ล่างนะสมัครวังนี้เลยวังนี้ โปรโมชั่นพิเศษมากมายสำหรับสมาชิกใหม่แล้วก็มีโปรโมชั่นสำหรับสมาชิกเก่าด้วยแล้วกัน เอาเป็นว่าลองสมัครไปแล้วไปถามไปถ่ายแอดมินคงสวยแล้วกันนะ มา ต่อเนื่องกันเลยมันไม่มีอะไรเลยว่า มาเกมนี้ค่ายพีจีเขาดังอยู่แล้วเรื่อง ของภาพของเสียงของกราฟิกนะ ซึ่งเกมนี้เป็นเกมแนวอาหารที่ทำออกมาได้ดี พอสมควรถ้าใครขี้เกียจ auto spin สามารถไปเลือกหมงทีละช่องได้เลย มันจะมีราคาบอกอยู่เห็นไหม แต่ว่าไม่เอาว่าหมงอย่างนี้ละกันถ้ามันเข้ามันก็คือเข้าถ้ามันไม่เข้ามันก็คือไม่เข้า เพราะถ้ามันจะเข้ามันเข้าไปนานแล้วล่ะ นี่มันเหมือนมันจะไม่เข้าแล้วล่ะ ทุงเหลือ197 บาททำยังไงดีให้มัน มากขึ้นวะ free spin ยังไง มาด้วย15 free spin ออวิงคุง3สตาร์ไปเลยแล้วกัน มังทางภาพค่อนข้างสวยเลยนะ มา สนใจอยากเล่นเกมแบบนี้เล่นเกมตามอัวนี่สมัครมาเลยแล้วกัน ไม่พูดมากพูดมายเจ็บคอให้รู้ผลงานกันกล่องเลยแล้วกันคลิปเก่าๆไล่มาตั้งแต่คลิปแรกยังคลิปปัจจุบันเลย ว่าสถิติของว่าเป็นยังไง เล่นเท่าไหร่ก็เป่าตุงกลับบ้างอาจจะมีเยอะมั่งน้อยมั่งมันเป็นเรื่องธรรมดานะ พูดมากไปแล้ว พูดมากจงไม่ได้ดูเลยว่ามันบวกเท่าไหร่วะ มา รอบสุดท้ายเว้ย ทั้งหมดได้มาแทงแทงแทง489 บาท สุดยอดเลยกับ15 free spin น้ำตาจะไหลเอาฝากเกมนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกๆคนด้วยละกันนะ
ถ้าพวกรู้อย่ารวยนะแอคมาเลยละกลางลิงก์ใต้ล่างกดไลค์กดแชร์ให้อัวด้วยละกลางนะไปก่อนละกากีนางว่ะ